Between Brazil and Thailand. Let's all give it up for Gabriel Pereira from Brazil!
189 เซนติเมตรครับ ยาวไม่ยาวก็คิดเอาเองครับ <laughs> เกือบ2 เมตรนะครับขาด11 เซนครับ กาเบรียล เปเรราครับ70 กิโลกรัม อายุ 24 ปี จากบราซิลครับ
At 24 years of age with a record of 16 wins. โอ้โห สุดยอดเลยนะครับ โอ้อันนี้ยาวมาก ๆ เลย แต่คู่ต่อสู้ของเขาครับผม เจอกันเลยครับกับวังน้ำเย็น FA Group จากหนองคาย
แข่งริมโขงจากหนองคายครับวังน้ำเย็น
นี่นะฮะอายุ
FA กรุ๊ป
22ปีนะฮะ เด็กกับแกเบรียล 2 ปีครับ แต่ชนะมาแล้ว 51 ครั้งนะครับ บอกกันเลยว่าคนนี้เตะหนักต่อยหนักแรงดีไม่มีตกนะครับผม
วัย 22 ปีครับ ประเภทเตะหนักวงในเหนียวแน่น
171 กับ 189 18 เซนติเมตรครับเกือบ 20 เซนนะครับ โอ้ส่วนสูงต่างกันพอสมควรครับ น้ำหนักนี่เท่ากันนะครับ70 กิโลกรัมครับ โอ้วังน้ำเย็นจะทำยังไงครับจะย่อแกเบี้ยวได้หรือเปล่าครับ
ในช่วงนั้นโอ้โหกาเบรียลถือว่าเป็นนักมวยที่ฟอร์มดีแล้วก็แข็งแรงแข็งแกร่งนะครับยากที่ใครจะเอาชนะ ฝีมือดีรูปร่างดีครับ
ขนาด ครับ ขณะที่วังน้ำเย็นเองเอ้า วังน้ำเย็นเองนี่ก็วงในเหนียวแน่นนะครับอยู่ FA Group นี่ก็แหมเข่าก็ไม่เป็นรองใครเหมือนกันครับ แต่จะตีกาเบี้ยวได้หรือเปล่านี่สิครับ
ไม่ลองไม่รู้ครับแข้งขวาไปก่อนครับ ถีบซ้ายยันไว้ครับกาเบรียล ปักศอกเข้าไปเงื้อไปแต่ไกลครับ
วังน้ำเย็นยังนิ่งๆครับยังค่อยๆหวดซ้ายวนไปเรื่อยๆครับ ยังหาจังหวะอยู่ครับวังน้ำเย็น หวดล่าง
โอ้อาจจะต้องใช้เวลาสักระยะครับวังน้ำเย็นครับหาช่องเจาะก่อนครับ
โอ้ยยกขานิดเดียวก็ถึงแล้วครับกาเบี้ยวยาวจริงๆครับ วังน้ำเย็นหวดซ้ายไปครับ
คิดอะไรไม่ออกก็ถีบไว้ก่อนเลยครับกาเบรียลครับ ถีบเป็นยับครับเข้ามาเตะตัดล่าง
ต้องย่อให้ได้ครับต้องย่อกาเบี้ยวลงมาครับวังน้ำเย็น วนซ้าย
มาครับเล็งครับโอ้ยดีดซ้าย
วังน้ำเย็นเตะก็หลุดเหมือนกันครับกาเบี้ยวทีบ โอ้และการถีบของแกนี่ถีบแบบจิกๆนะครับ โอ้ถ้าไม่ทันเกรงหน้าท้องนี่จุกได้นะครับวังน้ำเย็น
<laughs> บอกจานกำลังหาช่องอยู่
มันยา
โอ้เขายาวเหลือเกิน
<laughs> โอ้
โอ้สามหมัดมาแล้วครับกาเบรียล ยื่นหมัดนี่แทบจะถึงหน้าวังน้ำเย็นเลยครับยิ่งถีบนี่ไม่ต้องห่วงครับ โอ้ถีบเป็น punching ball เลยครับ
อ่ะวังน้ำเย็นจับได้แล้วครับตีได้ไหมรัดมายัง บักกาเบรียลก็ไล่แขนสู้ครับ
โอ้แค่กดลงมานี่ก็ยังเหนื่อยเลยครับวังน้ำเย็นบอก
โอ้โหคิดเยอะเลยครับวังน้ำเย็นจะเอายังไงดีครับแกเบรียลนี่ก็ยาวจริงๆครับ ถีบต้นขาถีบจิกอีกแล้วเนี่ยครับต้องระวังครับวังน้ำเย็น จุกได้นะครับเจอถีบแบบนี้ครับ วงใน โอ้กว่าจะได้ตีครับ
โอ้โหไม่ค่อยได้เห็นครับวงในของ FA Group เป็นรองใครครับแต่วันนี้
โอ้
วังน้ำเย็นนี่เหนื่อยครับ
โอ้งานยาวเลยครับ โอ้ยกแรกผ่านไปครับจะเอายังไงดีครับวังน้ำเย็น
ไปดูไฮไลท์ครับยกแรก
โอ
โอ้โห
้ ย
เหล่านี้คาบลูกคาบดอกครับ ปักศอกเต็มๆ
โอ้นี่ไม่คาบครับโดนครับ นี่ครับถีบจิกๆแบบนี้ครับของแกเบรียลครับ นอกจากทำลายจังหวะวังน้ำเย็นแล้วนี่ยังทำให้จุกได้ครับและจังหวะตีสี่ข้างครับ
เนี่ยกดซ้ำมิดเลยครับวังน้ำเย็นนี่ดิ้นไม่หลุด ยกที่2ครับ
อ่ะต้องลุ้นครับวังน้ำเย็นจะเจาะได้ไหมครับ
โอ้ประตูบ้านกาเบรียลนี่ไม่เปิดรับเลยครับวันนี้
ถีบอีกแล้วครับอ่ะยังมีแข้งซ้ายอยู่วังน้ำเย็น ถีบ หวด ยังหวดล่างอยู่ครับวังน้ำเย็นโอ้ถีบอีกแล้วครับ โอ้แกถีบจิกตลอดดูครับ
เนี่ยเราจะเข้ายังไงครับทีบริเวณหน้าท้องหน้าหัวเข่า แข้งขวามาอีก โอ้โห กระเด้งกระดอน
โอ้ย
ต
เด้งโอี้ย โอ้ตั้งกำแพงขวางก็ยังขวางไม่อยู่เลยครับวังน้ำเย็น
กาเบรียลก็ไปเรื่อยๆเลยครับ
โอ้สรีระจะ อ่ะเฉียวกระจับไปนิดหน่อยครับ โอ้ยโดนอีกแล้วครับวังน้ำเย็น โอ้เข้าไม่ถึงตัวจริงๆครับ
โอ้โหหัวพับนอกครับแรงครับถีบซ้ายอีกถีบซ้าย
<laughs> ถีบเป็นพันชิ่งบอลเลยครับถีบแล้วเด้งกลับถีบแล้วเด้งกลับครับ ถีบอีกแล้ว
ไม่เปิดโอกาสให้วังน้ำเย็นได้เปิดเกมบุกเลยครับ
โอ้ยจุกครับวังน้ำเย็น
เนี่ยโอ้โหมันโดนเยอะแล้วก็สะสมไปเลยครับ
โอ้ ต้องกรรมการก็จับเลยครับ อย่างที่บอกครับถีบแล้วจังหวะมันได้ครับขายาวแล้วจิกลงมาที่บริเวณหน้าท้องครับมันจุกครับ
โอ้ไม่ค่อยได้เห็นครับถีบจนน็อกครับ โอ้แต่ก็ต้อง ยอมรับแล้วครับว่าลูกถีบเขามาแรงจริงๆครับ
นี่จังหวะ จับแล้วก็ตีครับ นี่ครับ
โอ้โหถีบย้ำๆเน้นไปที่ บริเวณนี่แหละครับหัวแม่โป้งเท้าเลยครับ ดูกันอีกมุมหนึ่งครับ
โอ้เหลือทนครับ
เนี่ยโอ้โบกมือพอเลยครับไม่ไหวครับ
โอ้โห เห็นใจครับเข้าใจครับ
Winner by way of technical knockout, blue corner.
แล้วก็เป็นแกเบรียลเปเรราครับเจ้าการยาวครับจากบราซิลครับวันนี้ชนะน็อกไปในยกที่2ครับ TKO ครับ Technical Knockout